สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็มาแชร์ส่วนผสมของขนมครกต่างแดนขนมครกมันม่วงทำกินแบบง่ายๆนะคะ เห็นไหมคะ วันนี้หน่องใช้แป้งใช้มันม่วงนะคะ เดี๋ยวเรามาบอกกันเลยว่าเราใส่อะไรยังไงกันบ้าง คือตะกี้ไม่ได้ทำส่วนผสมให้นะคะอ่ะถือว่าเป็นการบอกเล่าบอกต่อ อืม ฟังกันดีๆนะคะ หน่องใส่แป้งนะคะ โกกินะคะ แป้งข้าวเจ้าอย่างละเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ ใส่น้ำกะทินะคะ ยี่ห้อนี้เลยนะคะ น้ำกะทิใส่ครึ่งถ้วยตวงค่ะ ใส่เกลือกับน้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็เอามันม่วงนะคะ บดบดยี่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 ปนไปเรียบร้อย มันก็จะออกมาเป็นตัวเนื้อแป้งมันม่วงตัวนี้นะคะ ที่เห็นนี้นะคะ แป้งโกกิเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมมาทำขนมครกนะคะ อ่ะ มาดูส่วนผสมข้างหลังกันนะคะแป้งโกกินะคะ เขามีส่วนผสมคือแป้งสาลีค่ะ มีแป้งมันนะคะ แล้วก็เอ่อ แป้งดัดแปร สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่รู้แหละว่าแป้งอะไร แต่ว่าแป้งสาลีนะคะ แป้งมัน แป้งสาลีมันก็เซตให้ตัวขนมมีเนื้อ มี texture แบบนี้นะคะ แป้งข้าวเจ้าก็เป็นพื้นฐานของขนมครกนะคะ ถ้าเป็นสูตรโบราณเขาใช้ ข้าวสุกเอามาโม่หรือเอามาปั่นเอามาปรุง ซึ่งนั่นก็คือวิธีนั้น หรือบางสูตรก็จะใส่แป้งข้าวเหนียว ด้วยนิดหน่อยก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งได้ไปแล้วตัวเนื้อขนมครกนะคะ มาดูตัวหน้านะคะหน่องก็จะชอบแบบกะทิแบบว่าไม่เหลวเนาะให้มันเซ็ตตัวแบบนี้หน่องชอบกินแบบนี้นะคะหน่องก็ใส่กะทิครึ่งถ้วยตวงค่ะกะทิยี่ห้อเดิมนะคะ อันนี้นะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ ประมาณหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ จะใส่น้อยกว่านั้นก็ได้ ถ้าถ้าชอบแบบเหลวๆเนาะแล้วก็ใส่เกลือค่ะ ก็ปรุงเอากะเอานะ อันนี้ไม่มีสัดส่วนนะคะ แค่นี้เสร็จแล้วตั้งเตาขนมครก แล้วก็โรย เอ่อหน่องใช้น้ำมันพืชเนาะเตาขนมครกนะคะ เดี๋ยวหน่องจะให้ดูของหน่องเนี่ยจะเป็นเตาแบบ เอ่อเขาเรียกว่า เป็นแบบเทฟลอนเนาะเออแบบเทฟลอนนะอะไม่ต้องดูก็ได้ เป็นเทฟลอนที่แบบว่า ถ้าใครซื้อเตาทาโกยากิมาก็ทำได้นะคะ ใครที่อยู่ต่างแดนต่างประเทศนอกประเทศไทยอยากจะกินขึ้นมานะคะทำได้เลย อันนี้หน่องก็ทำ <laughs> เหลือเท่านี้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะกิน เดี๋ยวก็เกลี้ยงคือไม่ทำให้เยอะๆเหลือๆเรากะเอาสัดส่วนแค่พอกินนะคะ ก็ตามนี้ค่ะ ใครอยากจะลองนะคะ ใครอยากจะกินขนมครกนะ ก็ลองทำดู เดี๋ยว หน่องขอตัวไปก่อน <laughs> เดี๋ยวไปหาอะไรแซ่บๆกินนะคะ หลังจากกินขนมครกแล้วก็เดี๋ยวต้องมีของแซ่บๆนะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมากินขนมครกที่เหลืออีกนะคะ ก็ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ใครอยากกินขนมอร่อยๆก็แวะมาที่ช่อง YouTube หน่องได้นะคะ จะมีเรื่องราว มีความอร่อยมาแบ่งปันนะคะ สารพัดเรื่องราวในต่างประเทศนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ